กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางนะครับเนาะแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับแนวทางของปู่สอนนะครับ กับลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งย้อนหลังพี่น้องของ ปู่สอนกัน นะครับ เพิ่นฟันโตใด เพิ่นให้โตใด เพิ่นหลุดหรือเพิ่นเข่าพี่น้อง ก่อนที่สิไปเบิ่งย้อนหลังพี่น้องพ่อใจดีขอฝาก อ่ากลุ่ม วี ไอ พี ช่อง พ่อใจดีในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องนี้เป็นเฉพาะตัวฟันตัวเน้นตัวเจาะ พี่น้อง ตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นพี่น้องนะครับเนาะ จังใดกะบ่มีพลาดจังใดกะบ่มีหลุดพี่น้องพร้อมกับตัววิ่งเม็ดเดียวตัวรูดเม็ดเดียวพี่น้องจังใดขอฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันถ้าผู้ใดต้องการตัวเจาะตัวเน้นพี่น้องตัวฟัน เข้ามา ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ชุด วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ นะครับย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ กลุ่ม วี ไอ พี พ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดือนละสองร้อยบาทพี่น้องคุ้มเกินคุ้มพี่น้องอ่ะพี่น้องไปเบิ่งกันครับ แนวทางปู่สอนเลยพี่น้องนะครับ ปู่สอนวันที่ยี่สิบสองเด้อ วันที่ วันที่ยี่สิบสองพี่น้องนะครับ วันที่ยี่สิบสองมกราเด้อ นะครับ ยี่สิบสองมกราสองห้าพี่น้องนะครับ หกแปดพี่น้อง นะครับ ยี่สิบสองมกราสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอน นะครับ วิ่ง บนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้อง แต่พี่น้องสิได้เบิ่ง กับปู่สอนวิ่งบนล่างตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้อง ห้า ห้ากับเจ็ดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้อง วิ่งให้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มักกระจัดได้พี่น้องเด้อ ขัดก็ผ่านนะครับ นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนี่คือแนวทางนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งจับคู่ นะครับจับคู่นะครับของปูนะครับ ของปูสอนพี่น้องนะครับ มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้องอ่ะย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังของปู่สอนได้พี่น้องเด้อนะครับ วิ่งบนล่างห้ากับแปดจับคู่ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดพี่น้องเป็นยังไงตรงๆเลยพี่น้องแปดหกตัววิ่งก็ฟันไปที่แปด จับคู่แปดหก ตรงๆพี่น้องนะครับ มันมีชุดตัวฟันตัวอะไรอยู่นะครับให้ดูในช่อง กลุ่ม วี ไอ พี พ่อใจดีเด้อ ว่าไผเป็นยังไงพี่น้องชุดฟันตัวไหนไม่เคยพลาด นะครับเข้าทุกงวด นะครับตั้งแต่เปิดกลุ่มมานี่พี่น้อง ไม่เคยพลาดนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่สอนพี่น้องจับคู่ปู่สอนเด้อ นะครับจับคู่ปู่สอนนะครับ ห้า อย่าพี่น้องสักครู่นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้าเก้า นะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองมาดูของปู่ชุดที่สองเนาะ ชุดที่สองนะครับ เจ็ด สองนะครับ เจ็ด สามพี่น้อง เจ็ด ห้า นะครับ เจ็ดเก้า นี่คือแนวทางของปู่สอนจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณานะครับเนาะ แนวทางของเพื่อนเพื่อนก็ให้เห็นแล้ว ของมือขึ้นนี่ผลงานเพื่อน พี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะ ผ่านพี่น้องนะครับอย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนนำในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนนะครับ กำลังใจเพื่อนกันหลายๆพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเด้อพี่น้อง นะครับแนวทางไม่ได้มาง่ายๆเด้อ นะครับจังใดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดเป็นอ่าแนวเป็น อ่าสมาชิกปู่สอนนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับ วันที่ยี่สิบสองมกราคมสองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดพี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้องห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้าพี่น้อง นะครับ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับพ่อใจดีขอฝากกลุ่ม วี ไอ พี ตัวฟันตัวเน้นตัวเจาะ ของพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องถ้าใครอยากได้ตัวเจาะตัวฟันพี่น้องนะครับเข้าไปที่กลุ่ม ไอ ดี ไลน์ นะครับชุด วี ไอ พี ได้พี่น้องได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ พี่น้องใครอยากได้ตัวฟันตัวเจาะพี่น้อง เดือนละสองร้อยบาท ลาวไทยฮานอยได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ